ปลูกต้นทุเรียน หลังจากที่เราปลูกไปแล้วนะครับ ประมาณ หนึ่งเดือน เราได้ปลูกสองรูปแบบนะครับ ขวามือผม หลังปลูก ไม่ต้องใช้ ตัวบังแสงนะครับ ปลูกไปแล้วไม่ต้องใช้ตัวบังแสง หรือช่วงแรกบังแสงไปประมาณ สามสี่ วันแล้วก็เอาออก ฝั่งซ้ายมือนะครับ ปลูกไว้ตั้งแต่ต้น แล้วก็ใช้ตัวบังแสง ของ ใบมะพร้าวประมาณหนึ่งเดือนแล้ว ความแตกต่างระหว่างที่บังแสงกับไม่บังมันจะมีความต่างกันหรือไม่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของ ที่เราไม่บังแสงนะครับ ต้นก็ ไม่มีปัญหานะครับ อันนี้คืออะไรครับขี้นก นะครับ แต่ยอดเหมือนกันไม่มีความผิดปกติ นะครับ นะ มันจะทำให้ต้นทุเรียน มีความทนมากกว่านะครับ ไปดูต้นถัดไปนะครับ ต้นนี้นะครับ ก็ มีความปกติใบสวยงามนะครับ ใบยอดอ่อนก็ลง นะครับ มีแมลงกัดไปแล้วเล็กน้อย นะครับ ส่วนต้นที่สามหรือว่าซ้ำที่สามนะครับ ต้นนี้นะครับ ตอนที่ปลูกนะครับ น่าจะมีการร่วงนะครับ ของใบ เนื่องจากว่าน่าจะร้อนแล้วก็มีการ ผลัดใบเพื่อป้องกัน นะครับ การขาดน้ำสุดท้ายก็ต้องมีการผลัดใบ แล้วก็ปล่อยให้มีใบ ที่มี ใบอ่อนแล้วก็อยู่กับต้นต่อไปนะครับ อันนี้คือข้อเสียของการที่เราปลูกทุเรียนที่ไม่มีตัวบังแสงในเริ่มต้นนะครับ แล้วสุดท้ายใบก็จะร่วงในระยะเริ่มต้นนะครับ ต่อมาต้นที่สี่นะครับ ต้นนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ก็ปกติไม่มีปัญหาใดๆนะครับ นะ ก็ โอเคอยู่ แต่ว่าอันนี้โดนอะไรไม่แน่ใจ ครับหนอนหรือไม่ก็หอยทากนะครับ ต่อมานะครับท่านผู้ชมครับ ต้นทุเรียนที่เราบังแสงมาตลอดเกือบหนึ่งเดือนนะครับ เรามาแกะดูข้างในเป็นยังไงนะครับ ก็มี ลักษณะของใบเงางามวับ ปกตินะครับ ก็มีการแตกยอดใหม่ ออกมา ถ้าดูความเขียวสดนะครับ ใบของต้นทุเรียนที่มีการใช้ตัวบังแสงนะครับ จะดีกว่านะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงแรก ต้องมีการบังแสงนะครับ ในกรณีที่เราปลูกต้นทุเรียนใหม่ประมาณ ใช้ตัวที่บังแสงก็ประมาณสักสองเดือนนะครับ แล้วค่อยเอาออกนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับบังแสงก็เอาออกมา เล็กน้อยแล้วมีหางหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ ใบจะไหม้นะครับท่านผู้ชมครับ เห็นไหมครับ กรณีนี้นะถ้าโดนแสงจัดๆใบก็ไหม้เป็นเรื่องปกติ แต่ก็ยังรอดอยู่ นะครับ ส่วนอย่างอื่นก็มีความแข็งแรงมีการแตกยอดมาใหม่นะครับ แล้วก็มาดูซ้ำที่สามต่อไปนะครับ อันนี้ก็มี การบังแสง ระดับหนึ่งนะครับ แตกยอดใหม่ตัวนี้เนาะ ใบก็มีความแข็งแรงต้นก็โอเคอยู่ นะครับ ลำต้นก็ไม่มีความผิดปกติ ใบมีการร่วงไหมไม่มี นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ต้นสุดท้าย อันนี้ใบโดนอะไร เรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นสรุปว่า ในช่วงต้นของการปลูกต้นทุเรียนมือใหม่นะครับ ในกรณีที่มีแสงเยอะนะครับ ควรที่จะ ทำเป็นแสลงก็ได้ หรือจะใช้ตัวบังแสงอะไรก็แล้วแต่เพื่อที่จะกรองแสง เพื่อไม่ให้ใบ นะครับ โดนแสงมากเกินไป เพราะจะทำให้ ต้นนะครับ จะผลัดใบออกมา แล้วก็ทำให้ใบร่วง แต่ก็ไม่ถึงตายนะครับ ถ้าเทียบกับฝั่งนู้นเนาะ แต่ก็ ทำให้ ต้นมีความแตกต่างกันนะครับ การรับแสงก็จะทำให้ต้นมีความแข็งแรง และก็มีความทนทาน และที่สำคัญก็คือ ข้อดีของมันก็คือทำให้นะครับแมลงว่าศัตรูของใบ ศัตรูของต้นทุเรียนก็จะลดลง จะมีความแตกต่างจาก ที่เราบังแสง มันมีข้อดีข้อเสียที่ต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นในมุมมองผมก็คือบังแสงดีกว่าที่ไม่บังแสง หรือถ้าเราบังแสงช่วงแรกประมาณหนึ่งสัปดาห์แรก แล้วหลังจากนั้นก็ เอา นะที่บังแสงเอาออกก็ได้นะครับ เพราะจะทำให้ต้นทุเรียนไม่ได้ตายนะครับ อันนั้นก็คือในกรณีที่เราปลูกในช่วงของ อาจจะหน้าฝนหรือว่าจะเข้าฤดูฝนนะครับ แต่ถ้าในกรณีที่เป็นหน้าแล้งเลย ก็ควรที่จะบังแสงจนถึงประมาณ หนึ่งเดือนแล้วก็ค่อยเอาออกนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ถ้างั้นอาจจะปลูกแล้วทำให้ต้นตายได้นะครับ เพราะขาดน้ำแล้วก็ทำให้ดิน หน้าดินตรงนี้แห้งนะครับนะ เพราะฉะนั้นก็ พิจารณาให้ดีๆก่อนที่จะปลูกต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าปลูกตาม อำเภอใจไม่ได้นะครับ ต้นทุเรียนไม่ใช่ว่าต้นไม้ที่ปลูกกันง่ายๆนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ